สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟยจะมาบอกทุกคนว่า ตอนนี้จะมี tier membership shit fucker motherfucker shit membership สวัสดีค่ะ วันนี้เฟยจะมาบอกทุกคนว่า ตอนนี้จะมี tier membership ขั้นเขียงเงินมาเพิ่มนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับ Membership ขั้นเขียงเงินขึ้นไปก็คือ จะได้ดูคลิป behind the scene นะคะ ซึ่งจะรวม take หลุดๆฮ่าๆที่เป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำนะคะ ใครอยากดูคลิปลับเฟยก็ มาสมัครกันได้นะคะ โอเค เริ่มแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาทำให้ไลฟ์บินภายใน 1 นาทีนะคะ เริ่มจากการตั้งชื่อไลฟ์นะคะ ชื่อว่า นี่เฮาไฮไฮ HinabeHongFei มาแล้วค่ะ ทุกคนคะวันนี้เราจะมาทำ Dirty Mind Test กันนะคะ ซึ่งแบบไม่ได้ทำมาหลายเดือนแล้วเนี่ยเป็น ทั้งสวดทรง ส่วนโค้งเว้า แล้วก็ องศา มันช่างเป็น perfect boobs อ่ะ